สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พอดีมีคนถามเข้ามาว่าทำไมโหลดเสร็จแล้วเข้าไปในเกมแล้วมันใส่สกินไม่ได้นะครับ ปัญหานี้ผมก็เจอนะครับตอนแรกนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปที่จะใส่สกินเนี่ยมันก็จะไม่มีไฟล์ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกที่เราจะแก้ไขเนี่ยก็ให้เราออกจากเกมก่อนนะครับ หลังจากที่เราออกจากเกมมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่แอปนะครับ แล้วก็เลือกที่จัดการนะครับ จัดการแอปนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเกมนะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเข้ามาดูตรงนี้นะครับ การอนุญาตแอปนะครับ แล้วก็เข้าไปดูว่าเราได้อนุญาตไว้ไว้แล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังไม่อนุญาตก็กดอนุญาตไว้นะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมีหรือเปล่านะครับ ที่ติดตั้งแอปจากแหล่งข้อมูลที่ไม่รู้จักนะครับ ก็ให้เราเปิดตัวนี้นะครับ หลังจากเราเปิดอนุญาตหมดแล้วนะครับ มันก็จะติดตั้งสกินได้เหมือนเดิมนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ให้เรากดแช่ไว้ที่แอปเกมนี่นะครับ มันก็จะขึ้นคอลัมน์ขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ข้อมูลแอปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะไวกว่าเฉยๆนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราอนุญาตเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาในเกมต่อนะครับ ซึ่งมันก็จะได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีไฟล์ขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่สกินได้ตามเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ